สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เข้าเครื่องจับเท็จ พิสูจน์เต็มๆ แชทปริศนาโอนเงิน 10,000 พิรุธแชทปริศนา นิ่ม แม่น้องต่อ โอนเงิน 10,000 บาท วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้สื่อข่าวรายงาน กรณีเด็กชายต่อศักดิ์วัย 8 เดือน หรือน้องต่อ ได้หายตัวไปจากบ้านพักนานกว่า 10 วัน ล่าสุดไม่พบตัวน้องต่อ กระทั่งเวลา 15:40 น.ได้มีกระแสข่าวว่า ปรากฏว่ามีแชทหลุดจากการส่งข้อความจากนางสาวนิ่ม ซึ่งยังถูกสอบปากคำอยู่ไปยังนางสาวสุภาพรหรือเล็ก อายุ 28 ปี ซึ่งเป็นแฟนของพี่สาวของนายสิทธิโชคหรือพุทธพ่อเด็ก โดยระบุข้อความว่าให้ช่วยบอกพ่อด้วยว่าโดนจับแล้ว ซึ่งจากนั้นบิดาของนางสาวนิ่มจึงได้เดินทางมายังห้องสอบสวนของสภ.บางหลวง เพื่อเข้าพบลูกสาวทันที ขณะเดียวกันช่วงเย็นพนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนได้เชิญตัวนางสาวสุภาพรหรือเล็ก ซึ่งเป็นผู้รับข้อความจากนางสาวนิ่มมาให้ปากคำ เนื่องจากพบว่าในเครื่องโทรศัพท์มียอดเงินการโอนเงินจำนวน 10,000 บาท ซึ่งปรากฏว่ามีการโอนจากนางสาวปภาวดีหรือปุ๊กอายุ 25 ปี ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย โดยทั้งคู่ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าการโอนเงินให้กันเนื่องจากโทรศัพท์ของนางสาวปุ๊กหน้าจอแตกไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ จึงได้โอนเงินให้กับนางสาวเล็กเพื่อให้ไปกดเงินมาให้ โดยได้ค่าจ้างครั้งละ 100 บาท ซึ่งก็ฝากกันทำเป็นประจำ ปกตินิ่มกับพุทธจะทะเลาะกันเป็นประจำ ซึ่งตนเองก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ตนเองก็อยู่ที่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไร เพราะนอนอยู่ในห้อง ไม่ได้ยุ่งกับใครเท่าไหร่ ปกติจะนอนไว 4 ทุ่มก็จะนอนแล้ว และตนเองก็ไม่ค่อยได้คุยกับนิ่มอยู่แล้ว เนื่องจากต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยยุ่งกัน ถึงแม้ตนเองจะอยู่บ้านเดียวกัน นางสาวเล็กกล่าว ขณะที่ชุดสืบภาค 7 ได้กระจายกำลังค้นหาเบาะแสเพิ่มเติม บริเวณบ้านน้องต่อ เด็กชายวัย 8 เดือนที่หายไป ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 โดยในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำตัวพ่อและแม่ของน้องต่อไปทำการเข้าเครื่องจับเท็จที่สพท.1 จังหวัดปทุมธานี ก่อนที่วันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 15 นาฬิกา พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธรรมรงค์ ผบช.พ.7 จะเดินทางลงพื้นที่สภ.บางหลวง จว.นครปฐม เพื่อประชุมเร่งรัดติดตามผลความคืบหน้าของคดี และจะแถลงให้ทราบความคืบหน้าต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ